ไก่ถล่มไส้เขาารายกาแล็กซี่ดีคอนแทคเอ็กซ์บำรุงฟื้นฟูปกป้องเพื่อดวงตาสวัสดีครับผมขอาายกาแล็กซี่ครับอดีตแชมป์โลกรุ่นจูเนียร์เบนทัมเวดป้องกันมาแล้ว10 ก้าไฟไม่เคยแพ้ใครนอกจากเมียเห็นไหมครับชนะนอกถึง16ครั้งชนะคะแนน3าครั้งไม่แพ้ใครเลยนะครับตอนนี้มาเปิดค่ายมวยเขาทรายกลเล็กที่มวยไทยยิมอยู่ที่4ี่แยกลาดพร้าวรัชดาตึกธนกรรชั้น3นะครับคนเรานะครับอายุมันเริ่มขึ้นเลขหกแล้วมันก็ต้องมีปัญหามากงเมื่อก่อนมันไม่มีนะครับตอนชกมวยอยู่ตอนได้แชมป์ตอนอายุยี่บ้านะครับได้แชมป์ตอนนั้นนะครับสายตานี่เป็นเลิศ แต่พอหลังจากเลิกโชคมวยมาแล้วพอขึ้นเลขหกนะธรรมดาครับมนุษย์นะคนเราอะสายตามันก็เริ่มพลับพล่าเริ่มไม่ค่คยดีมองไม่่คยชัดอะไรเงี้ยก็เริ่มมีตัวช่วยมีมือถือนะครับพอเราเซิร์ชเข้าไปแค่นั้นนะครับเราก็ปึ้งเดียวตัวนี้นะครับดีคอนแทคเอ็ X, กกองสีทองบำรุงสายตาโดยเฉพาะนะครับพอเราเริ่มทานมาหนึ่งกอง มันรู้สึกว่าเริ่มดีขึ้นเห็นชัดขึ้นมองอะไรก็ใสขึ้นเป็นลําดับนะครับเอ๊มันเข้าท่าแฮะต้องทานไปเรื่อยๆแล้วล่ะแน่นอนคือความชัวของเราต้องดูแลบํารุงสายตาไปตลอดนะครับเราก็เริ่มต้องการตัวนี้เป็นตัวช่วยเป็นสิ่งสําคัญที่ดีที่สุดครับทานง่ายๆนะครับเลือกทานเวลาไหนก็ได้แค่ทานวันละ1เม็ดแค่นั้นครับถ้าไม่มีอาการใดๆก็ทานได้เหมือนกันครับ เพราะว่าอาหารเสริมตัวนี้เป็นบำรุงสายตาเราโดยเฉพาะอยู่แล้วถ้าหยุดทานแล้วรับรองว่าไม่มีผลอะไรนะครับเราทานมันก็ยิ่งดีนะครับเพราะดวงตาของเรานะมีคู่เดียวรับรองปลอดภัยมีออยอแน่นอนครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ d n w พ l a t f o r m และดาวน์โหลดได้ที่ App Store และ Google Play <c oughs> เดี๋ยวให้คุณแม่แนะนำชื่อแล้วก็อายุนิดนึงค่ะแม่ชื่อนางถนอมโดดสุดอายุ8 2เป็นต่อกระจกก่อนหน้านี้คะ่ะคุณแม่มีอาการยังไงบ้างคะก่อนที่จะได้มาทานดีคอนแทคอะค่ะ,คะก็ตะก่อนนี้มันก็คือมันเป็น ถ้าไม่ใส่แว่นนี้ออกมามันก็จะเจ็บๆคันๆน่ะมันมีมีเกินเครืองแล้วก็ถ้าใส่ใส่แว่นมันก็มันก็ช่วยได้นิดหน่อยแต่มันมันก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่แต่พอมามาทานนี้ก็คือได้ผลค่ะได้ผลดีอันนี้แค่ได้สองเดือนนี่คือแทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้วก็คือมันจะสว่างมันจะไม่เป็นหมอกมันจะคือว่าได้แสงสว่างขึ้นเยอะ ก็ภูมิใจที่จะไม่ต้องไปผ่าตัดเอได้ทานี้แล้วก็คือเรียกว่าดีได้ผลดีมากมากเลยจ้ะก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้นะคะคุณแม่บอกว่าอยากจะไปตัดแว่นนะคะใช่ไหมคะค่ะอยากจะไปตัดแว่นแต่พอไปตรวจแล้วเขาบอกว่าตัดไม่ได้แล้วมันมันหมดสายตาหมดสายตาท่านไม่สามารถจะตัดได้มานั่งคุยกับปรึกษาลูกๆหลานๆ หลานลูกก็บอกว่าก็ไปได้ตัวยาอันนี้มาก็เอาเบอร์มาให้ก็ติดต่อทางนี้ก็คือว่าแม่ไม่ต้องไปผ่าแล้วต่อไปเนี้ยดีมากมมได,ได้ได้ดีมากๆเลยใช่คื พอได้ทานไปนะคะ,ะคุณแม่ก็มีอาการแพ้แสงหายไปนะคะ <ไป S 1> หมอกหมอกก็จางลงค่ะตาผ้ามัวก็มองเจ่มชัดขึ้นใสขึ้นนะคะจะดีใจอะเรียกว่าคือไม่ต้องไปหาหมอนั่นแล้วคือจะ,จะคือจะใช้ตัวนี้เรื่อยๆไปค่ะวันนี้นะคะคุณแม่ก็ได้บอกว่าดีใจนะคะแล้วก็ประทับใจในสินค้าดีคอนแทคเรานะคะวันนี้คุณแม่มั่นใจไหมคะว่าทานแล้วปลอดภัยคะ่ะ S <S มัน่นใจมากเลยค่ะพอ <ฆ est> ทานแล้วได้ปลอดภัยมาก,ากคือมันจะเกี่ยวกับว่าความดันด้วยความดันสูงนะงแต่แล้วรู้สึกว่าทานมันก็จะจะ,จะดีขึ้นคือมันจะไม่ปวดกระบอกตาอะไรแบบเนี้ยแม่ซื้อบุญลักอายุ71ปีแม่มีอาการคันตาแสบตาเป็นฝ้าเป็นอะไรมองไม่ซัด มีน้ำตาไหลด้วยไหมคะมีน้ำตาไหลน้ำตาหัวต,ตานี่คันมากแดงหมดยิ่งสีขยี้ยิ่งแดงยิ่งอักเสบค่ะแล้วมองเห็นเหมือนกับมีจุดดำๆแมงวีใช่ไหมคะจ้าเป็นอย่างนั้นแหละเหมือนมะเร็งวีแล้วคุณแม่ได้ทานดีคอนแทคไปอาการเป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณแม่มันก็อาการมันก็ดีขึ้นมากเพราะว่า อาการคันอาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไปมองก็ซัดขึ้นประทับใจมันอาการมันดีมากมันหายไปเลยไม่มีอาการเหมือนเดิม แต่แม่ก็จะทานต่อไปเลยจ้าก็คุณแม่ได้ทานดีคอนแทคแล้วก็ประทับใจนะคะการมองเห็นที่คุณแม่มีอาการตาผ้ามัวแพ้แสงน้ำตาไหลก็หายไปค่ะเราอยู่กับคุณลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตานะคะต้อกระจกค่ะมีปัญหาดวงตาเราได้ทานดีคอนแทคไปนะคะเดี๋ยวเราจะพูดคุยกับคุณลูกค้าท่านนี้ด้วยกันผมชื่อนเจริญสพภึกศรีอายุ82ปีครับค่ะคุณพ่อคะก่อนหน้านี้มีปัญหาดวงตาอย่างไรบ้างคะ ก็เป็นต้อกระจกมาเกือบยี่ิปีแล้วก็มียายในดวงตาตาฟ้าฟางมองไม่ค่อยเห็นขับรถไม่ได้ค,ครับตอนกลางคืนก็ขับรถไม่ได้แพ้แสงมองไม่ชัดใช่ไหมคะใช่ครับใช่ครับหลังจากที่คุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทกไปในหนึ่งกล่องแรกคะ่ะมีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะก็ยายมันก็หายไปนะฮะ แล้วตาฟ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับค่ะตอนนี้นะคะคุณพ่อก็ทานดีคอนแทคไปแล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้นมองแจ่มชัดขึ้นนะคะใหญ่ที่เป็นอยู่ก็หายไปนะคะคุณพ่อหายครับหายหมดค่ะคุณพ่อประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคอย่างไรบ้างคะก็รับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะก็สบายดีขับรถกลางคืนก็ได้ตาก็สว่างดีแล้วครับก็ไม่มีแพ้แสงอะไรนะครับ ค่ะคุณพ่อมั่นใจนะคะว่าผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคเราทานแล้วปลอดภัยค่ะครับไม่มีผลข้างเคียงเลยครับค่ะ,ะคุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปแล้วนะคะรู้สึกว่ามั่นใจนะคะค่ะทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ในวันนี้นะคะก็อยากจะให้ได้ลองทานดีคอนแทคดูนะคะที่มีอาการแพ้แสงแสบคันเคืองตานะคะคน้ําตาไหลเป็นต่อนะคะหรือมีอาการนะคะเป็น วุ้นในตาเสื่อมค่ะสามารถทานดีคอนแทคได้เลยนะคะค่ะสนใจนะคะสั่งซื้อเบอร์โทรด้านล่างนี้ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับประสบการณ์ของผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคนะคะซึ่งใช้แล้วเห็นผลนะคะก่อนที่เราจะถามความรู้สึกของคุณวัดเรียกคุณลุงวัดแล้วกันนะคะแล้วก็คุณป้าแมวเนาะอยากถามความรู้สึกของป้าแมวก่อนว่าในวันที่สามีเนี่ยหมอบอกว่าจอประสาทตาเสื่อมตาจะบอดแล้วมองไม่เห็นแล้วเนี่ยป้าแมวรู้สึกยังไงก็คุณหมอบอกไม่มีโอกาสที่จะหายก็เสียใจแต่ก็ไม่พูด แนะจะบอกไม่ปไปไล่จะรักฉันจะรักษาธอให้หายก็จะบอกงนี้แต่จริงๆในใจเนี่ยคือน,น้าตาล่วงอ่ะอก็ก็บอกเขาว่าไม่ปไปไล่หรอกฉันจะรักรักษาเธอให้หายก,ก็ไปกันเรื่อยทุกที่เสร็จแ,แล้วก็มาอยู่บ้านเขหลายวันแล้วเขาบอกว่าเขารู้กันไงเขาบอกตายแล้วยาแม่เลี้ยงผัวตาบอดแอา่ว่าเสียใจไหมเสียใจมากคิดว่าเขาไม่หายแต่จะรักษา,าไปจนเขาดีขึ้นน่ะค่ะ ใจชื้นแล้วกลร้องไห้นะร้องไห้ก็ได้ดีคอนแทคนี่แหละที่ว่ามันเริ่มดีขึ้นตอนพอดีคอนแทคครับแต่ถามว่ารู้สึกเสียใจไหมเสียใจมากเพราะว่าก็คือเสารักเนะ่นะมันคือหมดเลยเราก็ทําอะไรก็ไม่ค่อยได้อยู่แล้วก็บอกไม่เป็นไรต้องหายก็พยายามก็มาได้ตัวนี้แหละก็ถึงได้หายแล้วก็ดีขึ้นก็ถามว่ารู้สึกยังไงก็เสียใจมากเลยแหละอืมหลายคนนะคะ มีความกังวลว่าจะใช้ได้ผลจริงไหมจะเห็นผลจริงไหมในวันที่เราตาเนี่ยมันแทบเรียกว่าจอประสาทตาเสื่อมนี่คือตามองไม่เห็นนะคะมันบอดไปเลยนะ,ะแต่ยังไม่ได้เป็นถึงขั้นที่ว่าจะฟื้นฟูไม่ได้ในวันที่ป้าแมวเนี่ยคาดหวังไหมคะว่าการก็ไม่ไม่คาดหวังทลายรอกนะเพราะว่าคุณหมอเขาจะบอกว่าเป็นอย่างนี้ทําใจได้เลยจะไม่มีโอกาสหายก็เขาต้องไปด้วยทุกครั้งเพราะจะต้องบอกไปจุ่มือคือ จะต้องจุงมือเขาเดินไงไปตรงนี้เรายังไปได้แล้วพอไปถึงตรงนั้นคุณหมอพูดซึ่งเราจิตตกมากก็ไม่มีโอกาสไม่มีไม่มีโอกาสที่ว่ากําลังใจเราไม่มีเลย,เยหมอพูดไม่ให<ต>้กำลังใจเลยแต,แต่เราจะให้กําลังใจลุงเน่ว่าไม่เป็นไรจะรักษาให้หายแล้วเราก็บอกเขาบอกไม่เป็นไรจะ จะรักษาให้หายจนได้แหละจริงๆแล้วอะ่ะเปอร์เซ็นต์ไม่มีเลยแต่ก็หายก็ดีใจมากแหละก็บอกขอแค่ช่วยเหลือตัวเองได้ไม่ต้องเราไม่ต้องดูแลก็กพอแล้วอะ่ะค่ะในวันที่นะคะเสาหลักของครอบครัวมองไม่เห็นและอาชีพหลักก็คือการขับรถนะคะเพื่อเพื่อ <ๆ S 2> นํำไรายได้เข้าสู่ครอบครัววันนั้นป้าแมวรู้สึกว่ามันเหมือนหมดทุกสิ่งทุกอย่างะป้าแมวแล้ว,แ,วแล้ว แทนที่เราจะไปทํางานได้เราก็ต้องมาดูแลสามีไม่ได้เลยค่ะวันนั้นก็คือคิดอย่างเดียวว่าอะไรก็ตามที่ทำให้มันดีขึ้นเราเราก็พยายามต้องทำทุกทยอย่างจนทายที่สุดมาเจอดีคอนแทตน,นะคะในวันที่ตาของลุงวัดมองเห็นขึ้นป้าแมวรู้สึกยังไงคะก็ดีใจมากเลยดีใจมากๆเลยเขาขับรถได้เขาอะไรได้ก็พอแล้วก,ก็ก็หวังแค่นั้นเอง แต่เขาก็ดีเกินคาดเขาขับไปไหนหนใได้หมดเลยดีๆกับครอบครัวก็แมวกับลุงวัดด้วยนะคะอยากให้ป้าแมวฝากนิดนึงว่าหลายคนค่ะเคยติดต่อโทรเข้ามาถามนะคะว่าดีคอนแทคเนี่ยป้าไม่ได้กินเองนะฉันไม่ได้กินเองนะแปนเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่ท้ายที่สุดเขาก็ไม่ตัดสินใจนําไปรับประทานอ,อยากให้ป้าแมวฝากนิดนึงค่ะว่าการที่เราตัดสินใจเรื่องนี้คือบางบางครั้งเราทุกคนไม่อยากเสียตังค์ไม่มีตังค์แต่เราก็ต้องมีเพื่อให้เขาหายเราก็ต้องมีซื้อให้เขากินอ่ะ พอเขากินเขาดีขึ้นดีขึ้นก็ก็กินไปเลยถ้ากินนิดนิด<ๆ>หน่อยหนยผลมันจะไม่ออกมาไงนี่ให้เขากินจนจนเขาดีแต่ถามว่าหมดตังค์เยอะไหมก็คือก็เยอะเหมือนกันแต่เราก็ต้องต้อง<ก>ยอมอะ่ะประมาณสามหมื่นว่นบาทมื่นกว่า,าได้ จนจนจนกว่าที่จะมองเห็นที่ซื้อยากินที่ที่ที่ซื้อดีคอนแทคกินแต่ตามโรงพยาบาลอันนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยยาให้มาก็ไม่มีผลอะไรเลยคือคือสามหมื่นเนี่ยหมายถึงว่ากินต่อเรื่องมาเฉพาะแต่อเื่าถ้าแป็นของฟรีแล้วครับ ขาดัก็6หลกองแรกแล้วครับครอบครัวป้าแมวกับลุงวัดวันนี้เราขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวดีคอนแทกนะคะซึ่งจะเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนที่ต้องต่อสู้กับการมองเห็นสามหมื่นหกพันบาทกับการรับประทานดีคอนแท็กวันนี้สิ่งที่ได้แถมมาคือตามองเห็นสุดยอดมากๆเลยนะคะสําหรับประสบการณ์ของครอบครัวนี้นะต้องขอขอบคุณมากๆ <c oughs> ค่ะก็อยากให้อาถือดีคอนแท็กนิดนึงนะคะอ่าแล้วก็นะคะ อยากให้ทุกคนนะคะดูประสบการณ์นี้ไว้นะคะว่าในวันที่เราต้องเสียเงินเราอาจจะเสียดายแต่ในวันที่เราเสียการมองเห็นเราทั้งเสียใจและสูญย์เสียนะคะหลายๆสิงหลายๆอย่างที่จะทําให้อนาคตของลูกหลานเราเนี่ยจเจริญก้าวหน้าเพราะเขาต้องมาดูแลใช่แต่ะะพอตาเห็นก็ทําเงินได้เยอะมากกว่าส0 0 0 0ื่นหลาย ไหลเป็นร้อยเท่าแล้วค่ะคือที่กลับมาทํางานได้ตามปกติใช่นเคะใช่ทำได้ทุกอย่างทําได้ทุกอย่างหาเงินได้อะวันนี้เสียดายไหมคะเสียดายเงินใหม่อ๋อไม่ไม่เสียดายที่หมดไปแล้วไม่เสียดายเพราะได้คืนมาเยอะกว่าได้คืนมาเยอะกว่าดวงวัดเข้าตาหาแล้วก็ทําเงินได้ก็ช่วยเราได้เยอะเยอะมากจ้ะเยอะมากนะคะขอบคุณ ลุงวัดกับป้าแมวอีกครั้งหนึ่งจริงๆค่ะว่าวันนี้นะคะสิ่งที่เราจะต้องการฟื้นฟูเราไม่ใช่แค่ให้ตากลับมามองเห็นแต่เป็นการฟื้นฟูคุณภาพชีวิตภายในครอบครัวด้วยอยากให้ทุกท่านนะคะดูประสบการณ์ของลุงวัดกับป้าแมวเพื่อเอาไปเป็นแนวคิดในการดูแลตัวเองวันนี้ดีคอนแทคบอกได้เลยว่าเยี่ยมจริงๆค่ะค่ะขอบคุณค่ะวันนี้พบกับคุณเปิ้ลดีคอนแทคนะคะเปิ้ลจะพามาพบกับคุณพี่ท่านหนึ่งที่มีปัญหาทางด้านดวงตา ขนะนี้ตาข้างขวาได้บอดสนิทไปแล้วนะคะเหลือข้างซ้ายอีกข้างหนึ่งก็ยังเป็นต้อหินอยู่แล้วก็มีอาการที่จําเป็นจะต้องได้รับการดูแลฟื้นฟูนด่วนมากนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่แดงคะ่ะปร้พันดีคอนแทคผมตาผมเป็นทั้งต้อกระจกต้อหินข้างขวานี่มันก็มองไม่เห็นไปแล้วอ๋อข้างขวามองไม่เห็นไปแล้วนะคะตอนนี้ก็เหลือข้างซ้ายค่ะแล้วก่อนหนะ้านั้นเป็นอะไรมาก่อนคะตา<ม>เป็นอะไรมาก่อนมันเป็น ทั้งต้อกระจกต้อหินต้อกระจกพาผามาหมดแล้วแล้วมันกลับมาเป็นต้อหินอ๋อเป็นต้อหินซ้ําทั้งสองข้างเลยไหมคะทั้งสองข้างแล้วก่อนหน้านั้นเป็นยังไงคะตาข้างขวาถึงมองไม่เห็นไปแล้วอะค่ะมันตาข้างขวามันทีแรกจะผ่านี่มันไม่มีคิวผ่าช่วงโควิดด้วยสุดท้ายมันก็บอดบอดสนิทแต่ตอนนี้ข้างซ้ายยังเห็นอยู่ใช่ไหมคะข้างซ้ายยังยังเห็นอยู่ก่อนที่จะกินดีค contact การมองเห็นเป็นยังไงคะมันก็มังมัว เวลาเราดูทีวีนี่มันจะผ่ามัวค่ะหลังจากได้รับได้กินไอดีคอนแทคเนี่ยมันก็เริ่มดีขึ้นจากน้ำตาน้ำตาไหลคันหัวตาคันหัวตาปวดตามันก็เริ่มดีขึ้นีน้ปวดตาน้ำตาไหลดีขึ้นการมองเห็นเป็นยังไงคะเวลาดูทีวีดูการมองเห็นก็ เห็นชัดขึ้นกว่าเก่าการมองเห็นเห็นชัดขึ้นะนะคะพี่แดงลองบอกกับท่านผู้ชมสิคะว่ายืนยันว่ากินดีคอนแทคจริงๆผมกินดีคอนแทคจริงๆครับกินก็ได้ผลนะตาหลังจากตาตาผมเป็นทั้งต้อกระจกต้อหินเนี่ยพอแล้วตอนนี้ก็ต้อกระจกก็ไปผ่ามาแล้วแต่ตอนที่เป็นต้อหินเนี่ยแต่พอได้ได้รับผลพันไอ้ดีคอนแทคเนี่ยกินกรู้สึกว่าจะดีขึ้นมองชัดขึ้น ดูหน้าจอทีวีมันก็สว่างขึ้นค่ะแล้วอาการคันตาน้ำตาไหลเป็นยังไงคะการคันหัวตาน้ำตาไหลแล้วปวดเบ้าตามันก็นลดลงอาการที่คันหัวตาน้ำตาไหลปวดกระบอกตาเบ้าตาตอนนี้หลังจากที่รับประทานดีคอนแทคแล้วท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสายตาดวงตาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นต้อกระจกและเป็นต้อหินเหมือนอย่างพี่แดงนะคะแนะนําผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคเอ็กซ์นะคะ ตัวนี้จะช่วยฟื้นฟูและก็แก้ปัญหาดวงตาที่ท่านเป็นอยู่ต้องการรับคำปรึกษาพเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคเติดต่อที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะคุณเปิ่น,นยินดีให้บริการวันนี้เปิ่นกับพี่แดงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าคะ่ะสวัสดีค่ะครับสวัสดีครับ